สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม MEDENT มาเก็ตเอ
พวกเรากลุ่มมีเดนมาเก็ตเอ และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่วัดเจ็ดยอดแล้ว
และตอนนี้ก็ได้อยู่ที่วัดเจ็ดยอดแล้ว เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลย
แล้วทำไมวัดนี้ถึงได้ชื่อว่าวัดเจ็ดยอดล่ะครับ
ที่วัดนี้ชื่อวัดเจ็ดยอดนะครับ ก็เพราะว่าเจดีย์หนึ่งองค์นะครับ มี7ยอดครับ แล้วก็วัดนี้มีอีกชื่อหนึ่งว่าวัดโพธารามหาวิหารนะครับ เพราะว่า
เพราะว่ามีการนำต้นอ่อนของต้นมหาโพธิ์ที่ประเทศอินเดียที่พระเจ้าตรัสรู้มาปลูกที่วัดแห่งนี้นะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะพาไปชมสถานที่สำคัญทั้ง 6 แห่งของวัดนี้กันเลยครับ
ครับสำหรับสถานที่แรกที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือพระเจดีย์เจ็ดยอดครับโดยพระเจดีย์เจ็ดยอดที่วัดเจ็ดยอดแห่งนี้นะครับมีลักษณะใกล้เคียงกับมหาเจดีย์พุทธคยาในประเทศอินเดียนั่นเองครับ
รูปแบบสถาปัตยกรรมของมหาเจดีย์วัดเจ็ดยอด ประตูทางเข้าก่อตัวเป็นซุ้มโค้ง ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย ด้านบนขององค์พระเจดีย์เจ็ดยอด ประกอบด้วยเจดีย์7องค์ องค์ใหญ่ที่สุดอยู่ตรงกลาง และมีเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมลักษณะเดียวกัน แต่มีขนาดเล็กอีก4องค์ประจำมุม ล้อมรอบเจดีย์ประธาน และด้านหน้ามีเจดีย์ทรงระฆังคว่ำขนาดเล็กอีก2องค์ รวมทั้งหมดเป็น7องค์ ผนังภายนอกฉาบปูน และตกแต่งด้วยรูปเทวดาปูนปั้น ซึ่งพบทั้งในลักษณะนั่งขัดสมาธิเพชรและพนมมือยืนทรงเครื่องภูษาภรณ์ เทวดาแต่ละองค์ถูกแบ่งด้วยเสาพราวแปดเหลี่ยมกั้นในแนวตั้ง และลูกแก้วแบ่งช่องในแนวนอน คาดว่ามีเทวดาทั้งหมด 70 องค์ องค์พระเจดีย์เจ็ดยอดนับเป็นสถาปัตยกรรมชิ้นเอกทางพระพุทธศาสนาของล้านนาที่มีความวิจิตรงดงาม สะท้อนความเจริญทางด้านศิลปกรรม และสถาปัตยกรรมอย่างสูงสุด องค์เจดีย์เจ็ดยอดมีความคล้ายคลึงกับมหาโพธิ์วิหารที่พุทธคยา ทั้งในเรื่องของสัดส่วน รูปทรง หรือแม้แต่การตกแต่งรูปเทวดาปูนปั้น ก็มีเครื่องทรงเครื่องประดับเหมือนกันอย่างไม่ผิดเพี้ยน จนพูดได้ว่าเป็นการย่อส่วนมหาโพธิ์วิหารจากพุทธคยามานั่นเอง
ครับแล้วในจุดนี้นะครับก็คือต้นโพบัลลังก์นะครับ ซึ่งเราก็สามารถมาซื้อไม้ค้ำนะครับ
บูชา บูชา
แล้วก็เขียนชื่อนะครับ
หากผู้ฝังเป็นสายให้
ครับ แล้วก็นำมาค้ำครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
ต้นศรีมหาโพธิ์ซึ่งนำมาปลูกจากประเทศอินเดียนะครับ โดยต้นโพธิ์ต้นนี้ก็จะเป็นที่มาของชื่อวัดโพธารามหาวิหาร โดยถือว่าเป็นต้นศรีมหาโพธิ์ที่เป็นโพธิบัลลังก์ อันเป็นสัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธองค์นะครับ เราสามารถที่จะนำไม้ค้ำมาบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ครับ
เดี๋ยวไปดูสถานที่ต่อไปเลยครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่มหาวิหารแล้วนะครับ โดยสถานที่นี้พระเจ้าติโลกราชได้ใช้เป็นสถานที่ในการทำสังคายนาครั้งที่ 8 นั่นเองครับ
ครับนี่นะครับก็เป็นพระอุโบสถหลังแรกของวัดเจ็ดยอดนะครับ ซึ่งสร้างขึ้นทับบริเวณที่ถวายพระบรมศพของพระเจ้าพระยอดเชียงรายนะครับ
นี่นะครับก็คือ พระสถูปเจดีย์อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าติโลกราชนะครับ ถูกสถาปนาโดยพระ ราชาธิบดีที่ 11 ของราชวงศ์มังรายนะครับผมในพ.ศ. 2031 นะครับ
อันนี้นะคะเป็นพระวิหาร 700 ปีค่ะ ซึ่งได้อัญเชิญมาจากวัดพระสิงห์วรมหาวิหารมาประดิษฐานไว้ที่นี่ค่ะ
โดยคณะสงฆ์และประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ทุกหมู่เหล่า พร้อมใจกันสร้างขึ้นในวโรกาสที่เชียงใหม่มีอายุครบ 700 ปี เมื่อ พ.ศ. 2539 เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตัก 70 นิ้ว ประทับนั่งขัดสมาธิ ลักษณะพุทธศิลป์แบบล้านนาผสมศิลปะสุโขทัย
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการพาทัวร์ที่วัดเจ็ดยอดนะครับ
ขอขอบคุณและขอเอ
ขอขอบคุณและขอเอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ